วันนี้นะครับเราก็จะมา เล่น ไอแมปที่มันชื่อว่า Obby ที่ง่ายที่สุด ซึ่งผมไม่รู้มันเล่นยังไง มันเคยดู อู้ ดูกำแพงตรงนั้นสิ แต่เราจะเอา ending นี้ ใช่ ending ending you want return return
รีเกมเหรอ
มันเล่นคนเดียวไหมกว่า
รีวิวเหรอ
เล่นใหม่ นี่ ก็ผมสงสัยว่าถ้าเกิด ผมเคย เห็นหน้านี้ ถ้าเกิดเรายังไม่ใส่หน้า เฮ้ย เอ้ย อะไร เห็นแล้ว มันคือถุงเงิน แต่ผมสงสัยว่าทำไมกำแพงตรงนี้ สีมันไม่เหมือน เนี่ยมันน่าจะเข้าไปได้นะ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง อืม แล้วถ้าเกิดเราดันไอ้ตรงนี้ ลงไป ฮัลโหล ไม่ต้องฮัลโหล อู้ น้ำสีเหลืองลงไปดูดิ เหมือนผมผมเห็นทางอะไรบางอย่าง นั่นน่ะ เห็นปะ เห็นเหมือนกันไหมครับ อู้ชีส เอาไป อุ้ย แต่ผมสงสัยว่าตรงนี้ยังเข้าได้อยู่หรือเปล่า โอ้โห ยังเข้าไม่ได้เลย ก็หยิบชีส ชีส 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 แล้วถ้าเกิดเราเอาดันไอ้เจ้านี่ แป๊บหนึ่ง จุ๊บ ฮัลโหล มันบอกสวัสดี ไม่ไม่ไม่อย่าล้วน อย่าล้วน โอ้โห โลกเดิม เลี้ยวจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราดันมัน นี่ อู้ อ้าว อ้าว fail ending fail ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราดัน ดันไอตัวกลมๆ ไอเจ้า ผมจะเรียกว่ามันบล็อก ว่ามันว่าไอเจ้ากลมๆนี้ว่าบ๊อบแล้วกัน ก็ไปโลก โลก ผมจะเรียกอันนี้ว่าโลกชีสแล้วกัน อ่า เรามาโลกชีสปุ๊บ ยิงไป ฮึบ นี่ อ้าว โลกเดิมเหรอ นี่โลกเดิม ใช่ไหม เนี่ยผมเห็นรูอะไรบางอย่างผมจะลองเข้าไปดู ฮึบ โอ้โห ตาย ก็จนกว่าจะเข้ารูได้ เอ๊ะ ถึงเราไม่ต้องเข้ารู อ่า ยังไม่ต้องเข้ารูแล้วกัน ตูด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  ตูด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  ก็นะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด เราดันไอ้เจ้านี่ Good morning ไม่ไม่ไม่อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงเออไม่ อืม ถ้าเรากดเฉยๆล่ะ ถ้าเรากดเฉยๆล่ะ อะไรอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อืมผมจะค่อยๆดันอึ๊บ เบื่อ มันเบื่อมันเบื่อ ที่เราชอบดันไป ไม่อย่าล่วงนะ นะเข้าไปใหม่ วิ เออ วิกระโดดตาม ทำไมเราเป็นทำเราทำทำไม ทำไปทำไม นี่เจ้ากลมเจ้าบ๊อบ มาอยู่หน่อยเอออยู่ตรงนี้อึ๊บอย่างนั้น ขอบคุณเจ้าบ๊อบเออ อืมถ้าเรามีเจ้าบ๊อบเราอาจจะขึ้นได้ แต่เจ้าบ๊อบมันขึ้นมาไม่ได้มันกระโดดไม่ได้ มันไม่มีขา มันเป็นลูกบอล ลูกบอลอันหนึ่ง ใช่ลูกบอลอันหนึ่ง ซบ มันบอกให้เราหยุด <laughs> แต่เราไม่หยุด แล้วถ้าเกิดเราคลิกชีตไปโอ๊ยลวกอ่ะ ผมเคยเห็นคน เราสามารถดู ending ได้
พี่พี่ปิดพัดลม
ก็นะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราคลิกถ้วยรางวัล เฉยๆมาดู ending Super Win คืออะไร Reset อืม reset อย่างนั้นเลย reset ไง reset ปะนี่ไง reset ว้า ว้าฮ่า
ผักผักกะหล่ำบ่หมดเอาใส่ตู้เด้อลูกเด้อมันจะบูด เก็บแล้ว
มีอะไรอีก มี super win dance dance party party จุดจุดจุด ติดเหรอ แอปเปิลมันมีแอปเปิลด้วย obby ลงไปเลย ชึบ แล้ว ตอนกดชีสอ่ะ มันผมได้ยินเสียงด้วย เนี่ย อืม แล้วเราจะเอาชีสยังไง อู้ได้มาแล้ว เย่ ชึบ ชึบ เฮ้ยกินเปล่า อย่าบอกนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่โอ้ไม่ระเบิดนิวเคลียร์อย่างนั้นหรือ ไม่นะ มันจะกินโลกบ๊อบหยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้บ๊อบไม่ ไม่เราโดนบ๊อบบีบอาดแอะ อะไรเนี่ยบริโภคแล้ว ฮะ คืออะไร ending อะไรอะครอม อ๋อโดน มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์นี่ <laughs> มันกลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ เนี่ยถ้ากดเฉยๆไม่มีอะไร อืม ถ้าเราทำแบบนี้ อืมก็ไม่ได้มีอะไร ใช่ไม่มีอะไรเลย มันบอกสวัสดีตอนเช้า ทำไมเหรอบ๊อบ อุ๊ อ้าทำไมบ๊อบ ทำไมกันบ๊อบทำไมนายถึงลงไป โอ้ไม่ ก็นะครับ เพราะว่าเราต้องหาวิธีไปหาถมตรงนั้นได้ได้ อืม โอ้ โอ้ไม่ โอ้เย่ ทำไมเราจะผลักนาย ไม่บ๊อบนายจะตายเองไหม ลงก็ได้ ทำไมบ๊อบตัวแดง ลงไปเลยบ๊อบ วู้ ก็ว่าอยู่อะไรคือชัก จุบแอปเปิล เย้ ได้กินแอปเปิลฟรี แล้วได้ชักจบแอปเปิลมาแล้ว แต่มันมี golden cheese ด้วยสิ ขึ้นไปจิ้ว เฮ้ยขึ้นไปสิบ๊อบ ไม่
บ๊อบคือใคร
บ๊อบคือตัวกลม เออ อืม อืมโอ้ no แล้วทำไมแกไม่ลงมาก่อนฉันฉันไม่น่าเหยียบหัวแกเลย ฉันตายเพราะเหยียบหัวบ๊อบ บ๊อบระเบิด เดี๋ยวนะ อืม ถ้าเราดันบ๊อบล่ะ ดันบ๊อบไปตรงนั้นจิ้ว ไปเลยบ๊อบไป เร็ว ไม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมบ๊อบไม่ตัวแดงอ่ะอู้นี่ไงบ๊อบตัวแดง
เรากลายร่างได้ด้วยเหรอ
ใช่ทำไมบ๊อบตัวแดงก็ไม่รู้
เราเป็นไข้เปล่า
ตามลงไป ว้าว บ๊อบทำไมนายเป็นแบบนี้นี่ ทำไมได้ตัวแดง แล้วนายพาเรามาที่แอปเปิลทำไม แล้วถ้าเกิดเราเอา สีเหลืองลงไป ตามไป ก็น่าจะเป็นชีส แล้วถ้าเกิดเราเอาให้ แล้วถ้าเกิดเรากด drop อะ นี่ไงจะชีสแล้ว เอาบ๊อบแดงมา บ๊อบแดง เฮ้ยเดี๋ยวบ๊อบม่วงเหรอ แป๊บหนึ่งยังไม่อยากเอาฉีดให้บ๊อบ แป๊บหนึ่งบ๊อบลงไปดิ องุ่น ใช่ไหมใช่ด้วย เย้ได้ ได้องุ่นด้วย ไอ้เจ้าซูเปอร์วินนี่เคย คือยังไงยังไม่เคยได้ อุ๊ยอย่า
วินเป็นเครื่องบิน ซูเปอร์วินเป็นเครื่องบินหรือเปล่า
ไม่ใช่ซูเปอร์วิง
อ่ะนึกว่าซูเปอร์วินที่เป็นเครื่องบิน
ฉันจะต้องหาบ๊อบตัวม่วงกับบ๊อบตัวแดงให้ได้ เอาบ๊อบตัวแดงมา อู้บ๊อบม่วงอ่ะก็ได้ก็ได้ เอาบ๊อบม่วงก็ได้ กระโดดตามบ๊อบม่วงไป ทีนี้มีตัวบ๊อบแดง บ๊อบแดงพาเรามาเจอแอปเปิล แป๊บนึงนะบ๊อบแดง เอาบ๊อบเหลืองฉันคืนมา ฉันต้องหาบ๊อบเหลืองให้ได้ บ๊อบเหลือง yes เย่ บ๊อบเหลือง ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอเคเราจะ เราจะ ไปเอาชีสแล้วเราก็จะไป โลกสีม่วง เนี่ย ขอ ขอบ๊อบแดงหน่อยฉันอยากได้แอปเปิล แอปเปิลมาไหม ไม่ได้แอปเปิล ได้บ๊อบเหลือง ฮึบเอ้ยไปได้ ไปได้แล้ว ทำไมทีนี้ไปได้ทำไม ตอนอยู่โลกปกติทำไม่ได้ บ๊อบ อย่าหลบบ๊อบไปเร็ว มาพังกำแพงกันหน่อยดิ อุ้ยบ๊อบพังกำแพงได้ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไป อุ้ย เออ ending หนาม อืม ถ้าเป็นโลกปกติล่ะ ไม่บ๊อบอย่าลง โอเค ก็ได้ งั้นก็เอาบ๊อบแดงมา เอาแอปเปิลมา เออบ๊อบแดง แป๊บนึงไปเอาชีสก่อนบ๊อบแดง นี่ไง ฮุบฮุบ อุ้ยเกือบ ก็จะ โอ้โห ฮุบฮุบ โอ้โน โอ้โน โอ้ไม่ อันนี้ได้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมปะใช่เหมือนเดิมย้อนสายไหล ชึบ เอาไปเลย ไม่บ๊อบอย่าล่วงไม่ ไปไปไปบ๊อบบ๊อบ ไปสิ ไปเร็วถอยหลังมาทำไม ไม่แล้วล่วงโอ้โห ฮึบอือฮือ เอ้ยจุดจุดจุดอย่าล่วงนะ เอ้ยอย่าล่วง ไปบ๊อบไม่ บ๊อบทำทำไมเนี่ย ฮะ อย่างนั้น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  ฉันจะพานาย นายมาฟังกำแพงให้หน่อยบ๊อบ บ๊อบไป เร็ว อย่างนั้นแล้วนายก็ไปเลย เฮ้ย คราวนี้บ๊อบไปกับเรา ถ้าเราดัน โอ้โนบ๊อบล่วง โอ้ไม่ ตรงนี้จะเป็นสเปซ แล้วถ้าเกิดเรารอให้ระเบิดอ่ะ อย่าไหลอู้ ปึ๊บ เอ้ย โอเค ฟิวโอ้ไม่โอ้ อืมอืมไปไป เหมือนไอ้ตรง ฮึบ ไปเร็วบ๊อบไม่
ไปดีกว่า ไปห้องแล้วนะ
ครับ
ฝันดีนะครับ
ครับไม่กับฝันดีนะครับอีกสี่สิบห้าวิโอ้โห
นะฮะเร็วเนาะ แค่กวางจะไปสามทุ่มแปดเลย
ขนาดนอนกลางวันยังรู้สึกเพลียๆง่วง
นี่นอนหมอมหมดแล้วก็
ๆอืม โอ้ก็ดี
มีความสุข แม่ก็นอนไปนอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อย่านอนดึกนะ
ครับแม่กวางฝันดีนะคร
คัรับฝันดีนะ
บ บ๊ายบาย
บายครับ
ก็เดี๋ยวผมอู้อู้อีก อีกนิดเดียว
สี่ทุ่มก็นอนนะลูก
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเอ้ยจะระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ระเบิดตูม ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นแน่ๆ ได้รับลมสลาย <laughs> ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันวันหน้า และวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอก่อน ผมไอ้บ๊อบมานี่ดิ มาตัดจบคลิปหน่อยก็นะครับผมก็ เราก็จะโอ้ เราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เราก็จะทำคลิปหน้านะครับสำหรับ อี พี ต่อไป ขอคนละหนึ่งไลค์ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพยายามหา ไอ้เจ้าโอ้โห กองทัพ ending นะครับผม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ